กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับรีวิวหูฟัง SoundPEATS Air สี่ Pro ก่อนหน้านี้จะมี Air สี่ กับ Air สี่ Lite ใช่ไหมครับ Air สี่ จะเป็นทรง earbud Air สี่ Pro เนี่ยจะเป็นทรง In Ear ตัวนี้จะอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างตัวนี้กับ Opera ศูนย์สาม นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะอยู่สูงกว่า Capsule สาม Pro นะครับ ก็คือคุณภาพก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้เนี่ยให้สเปคมาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่า character ของมันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไปทางใดทางหนึ่งอะอย่างเช่นถ้าเป็น Capsule สาม Pro เนี่ยเบสมันก็จะแบบสนุกอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเป็น Opera ก็จะมีเสียงที่แบบเที่ยงตรงใช่ไหมเสียงใสเสียงอะไรคือดีมากๆแล้ว ตอนนี้อยู่กลางๆครับ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์จัดเต็มเหมือนเดิมนะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าฟีเจอร์เยอะมากใช้ชิปใหม่ราคาไม่แพงนะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมโค้ดลดใดๆทั้งสิ้น ถ้ารวมโค้ดลดก็น่าจะได้แบบประทับใจนะครับไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือใช้ชิปล่าสุดของ Qualcomm Snapdragon นะครับ ก็คือ Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ ตัวปกติก็ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรไปนะครับ รองรับ Snapdragon Sound ก็คือ aptX Adaptive Lossless นั่นเอง Max สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลบิต per second นะครับ ก็คือสูงกว่า แอล แดค แอล แดค จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ กิโลบิต per second นะครับ ยิ่งสูงเนี่ยบีบอัดก็น้อย พอบีบอัดน้อยปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์ที่ละเอียดเหมือนหน้าจอหน้าจอ Full เอช ดี กับ สี่ เค สี่ เค จอละเอียดแล้วก็จะได้แบบ detail ที่ลึกได้เยอะกว่านะครับ ฟังเสียงมันก็จะได้ลึกมีมิติมากกว่า โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้กับ aptX Adaptive ได้ก็ต้องเป็นพวกมือถือที่รองรับ Qualcomm Sound ก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บ Qualcomm ด้วย ก็จะมีหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ลองกดเข้าไปดูเนาะ aptX Lossless Technology นั่นเองนะครับ มาชมสเปคของตัวนี้แล้วผมก็จะเล่าไปทีละ step เลยนะครับ สเปคของตัวนี้เนี่ยมาพร้อมบลูทูธ ห้าจุดสาม นะใหม่ล่าสุดชิปอย่างที่บอก Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ รองรับ aptX ด้วย aptX เนี่ยการส่งสัญญาณอะไรพวกนี้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่ากันเลยนะครับบลูทูธเนี่ย บี แอล อี เอช เอฟ พี หนึ่งจุดเจ็ด เอ ทู ดี บี หนึ่งจุดสาม เอ วี อาร์ ซี พี หนึ่งจุดห้า codec ที่รองรับ aptX Classic aptX Lossless aptX เอ เอ ซี และ เอส บี ซี นะครับ ถ้าต่อ Android ที่รองรับ Qualcomm Sound ก็จะรองรับพวกนี้นะครับ พวก Lossless พวกนี้ แต่ถ้าไปต่อ iPhone ก็จะรองรับเป็น เอ เอ ซี นะครับ หูฟังเป็น In-Ear แบบมีก้านนะครับ ไมค์ทั้งหมดมี หก ตัว มีระบบ อี เอ็น ซี และ aptX Voice Dynamic ข้างละ สิบสาม มิลลิเมตรอัดเข้าไปอยู่ในนี้ มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ รองรับ SoundPEATS App ปรับ Equalizer อะไรในนั้นได้เลย มี game mode มี Ear Detection หมายถึงว่าเวลาเราเล่นเพลงอยู่นะครับสองข้างเราเอาออกปุ๊บ เพลงหยุดทันที แล้วก็เร็วด้วยประมาณ หนึ่ง วินาที แล้วก็ใส่คืนประมาณไม่เกิน สอง วินาทีเล่นต่อนะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถเปิดปิดได้ในแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้มันหยุดเพลงก็ไปปิดได้ แต่ถ้าเกิดว่าดูหนังหยุดแล้วเอาออกปุ๊บค้างไว้ไปคุยปุ๊บก็ไม่ต้องปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ มัน default มาอยู่แล้ว แบตเตอรี่นะครับ สามร้อย สามสิบ มิลลิแอมป์ในกล่อง แล้วก็แบตเตอรี่หูฟังเนี่ยข้างละ สามสิบห้า มิลลิแอมป์ใช้เวลาชาร์จ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง น้ำหนักรวมทั้งสิ้น สี่สิบ กรัม และถ้าเกิดว่าใช้รวมเคสชาร์จเนี่ยจะได้ ยี่สิบหก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดใช้ฟังตัวมันอย่างเดียวเนี่ยจะได้ หกจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ในการเปิดเสียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระบบ เอ เอ็น ซี off นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด เอ เอ็น ซี on จะได้อยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที โดยประมาณถ้าเกิดแบบเปิด ห้าสิบหกสิบ จากที่ผมลองมานะครับ โดยประมาณประมาณนี้จะไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดเบาอะไรกว่านี้ก็จะเกินได้ แล้วแต่ท่าน แล้วแต่เพลงที่คุณฟัง แล้วแต่คุณเลยนะฮะ ตัวนี้รองรับ multi point connection ก็คือจุดเด่นสามารถเชื่อมต่อได้สอง device สมมุติว่าเล่นเพลงเครื่องหนึ่งอยู่ปุ๊บ อีกเครื่องหนึ่งคนโทรมา เราสามารถที่จะกดรับสายได้เลยนะครับ จากการที่มันเล่นเพลงอยู่ปุ๊บมันก็สวิตช์เป็นรับสายให้อีกเครื่องหนึ่งหรือว่าเราเล่นเพลงอยู่อีกเครื่องหนึ่งแล้วเราตรวจงานอีกเครื่องหนึ่งเรากดตรวจงานปุ๊บเพลงก็จะหยุดแล้วก็จะมาสลับอีกข้างหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีไม่เกินนี้ อันนี้คือฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆนะครับ ซึ่ง SoundPEATS ก็ใส่เข้ามาในรุ่นหลังๆแล้ว ตัวนี้ยังมีระบบ Hybrid เอ เอ็น ซี ก็คือ Active Noise Cancellation นั่นเองนะครับ สามารถทำได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า ดี บี นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้เอาไปเทียบกับหลาย ๆ ตัวที่ผมมีใน rate ราคาประมาณนี้ แล้วก็ในหลาย ๆ หูฟังที่มีมานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียว ตัว เอ เอ็น ซี ของเขาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีการสังเคราะห์เสียงอะทำให้มันเงียบจากไมโครโฟนนะครับ แล้วเวลาเราฟังอยู่ปุ๊บมันเหมือนแบบมีแรงดันที่หัวปุ๊บมันจะไม่ได้แบบเงียบเป็นธรรมชาติ แล้วก็เงียบสนิทนะ แต่มันจะรู้สึกแบบปึ้มนิดนึงอะคือคุณน่าจะเข้าใจความรู้สึกนั่นแหละปึ้มนิดนึงปุ๊บมันก็จะเงียบครับเงียบปุ๊บ ถามว่าดีไหมคือดีมากๆเลยนะครับ ผมเอาไปดูคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตมานะ ลองใส่เข้าไปในร้านเหล้าอย่างเงี้ยคือเปิดเสียงดังสุดใส่ เอ เอ็น ซี นี่ฟังรีวิวพี่อูสปินนายนี่เสียงเบาๆนี่คือได้ยินเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะ อันนี้ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบนะที่เป็น เอ เอ็น ซี เนี่ย ranking ของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณพวก AirPods Pro อ่ะ เจ บี แอล Live Free สอง อะไรพวกนี้นะครับ Soundcore Sport เอ็กซ์ สิบ แต่ตัวนั้นก็จะดีกว่านิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี Galaxy Buds ทู Pro เนี่ยมันก็จะเป็นรองประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยระบบ เอ เอ็น ซี เนี่ยมันจะอยู่ในระดับ SoundPEATS Opera ศูนย์สาม แล้วก็ Opera ศูนย์ห้า มันค่อนข้างดีกว่า SoundPEATS ที่มีระบบ เอ เอ็น ซี มาให้ในทุกตัวเลยนะครับ หรือว่าผมยังไม่ฟัง SoundPEATS หมดก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น เอ เอ็น ซี ที่ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณมีหูฟังจุกรูหูนะที่มันพอดีเนี่ยผมว่ามันน่าจะดีที่สุดใน SoundPEATS แล้วนะครับ หลังรองจาก Air สี่ Pro หรือว่า Opera ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เนี่ยรองลงมาก็จะเป็น SoundPEATS Capsule สาม นะครับ Mini Pro เอช เอส นี่ก็คือจะเป็นรองต่ำกว่านี้แล้วประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วสำหรับ เอ เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีระบบ Transparent ก็คือได้ยินเสียงด้านนอกครับ เมื่อคุณใส่เข้าไปใช่ไหมปั๊บ เป็นธรรมชาติมากครับ ผมไม่คิดว่า SoundPEATS จะทำได้ดีขนาดนี้เหมือนตัวแพงๆเลยอะแบบมันเป็นธรรมชาติจริงมันจะไม่มีแรงความดันของหูอยู่เลย แล้วมันไม่รู้สึกอื้ออึงไม่รู้สึกอึดอัดครับ มันเหมือนว่าเราอะไรไม่รู้มาเกี่ยวหูแค่นี้แต่ไม่ได้เข้าไปในหูนะ เพราะว่าเราได้ยินเสียงข้างนอกกับเสียงข้างในเนี่ยแทบจะเป็นเส้นเดียวกันคือแทบจะเหมือนกันเลยนะครับนี่พูดถึงความรู้สึกเพราะว่าผมใส่หูฟังตัวนี้ไปทั้งงานคอนเสิร์ตหลาย ๆ วันเลย แล้วก็ไปทั้งนั่งแท็กซี่ไปนู่นไปนี่คือใช้เป็นชีวิตประจำวันหลักเลยสำหรับตัว SoundPEATS Air สี่ Pro แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้คู่กันก็คือ Huawei FreeBuds Pro สาม นะครับ ซึ่งผมก็ได้เทียบกันมาทั้ง สอง รุ่นนี้แหละ คือตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะกับราคาเท่านี้ ซึ่งตอนที่ผมได้มาผมยังไม่ทราบราคานะครับ ผมก็คิดเฮ้ยมันน่าจะประมาณ สามสี่ พันเนาะ แต่ว่าจริงๆมันเปิดมา สองพันหกร้อย ผมก็เออประทับใจนะครับสำหรับระบบ transparent คือคุณจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยเวลาคุณใส่เข้าไปเนี่ยใส่หรือไม่ใส่แล้วเสียงที่ได้ยินข้างนอกมันจะไม่ได้บวกความดังขึ้นเยอะ มันจะรู้สึกว่าแทบจะได้ยินเสียงเดียวกับที่เราฟังอย่างเสียงแอร์ที่เปิดตอนนี้แล้วเราใส่ไปมันก็คือเหมือนเราเอาอะไรมาเกี่ยวหูเฉยๆเนี่ยคือผมว่ามันทำได้ดีมากนะคือถ้าดีกว่านี้ผมว่าน่าจะเป็นพวกที่แพงกว่านี้สัก สองสามพันน่ะน่าจะทำได้นะครับแต่นี่คือธรรมชาติจริง คือหูฟัง SoundPEATS ที่ transparent เป็นธรรมชาติก็คือมีตัวนี้แหละแต่ว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความอุดอู้นิดนึงเหมือนแบบมันมีความดันแล้วแบบตึ้มนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเปิดเพลงนะ เอ เอ็น ซี ก็จะไม่มีผลนะครับคือหมายถึงว่ามันจะไม่รู้สึกอึดอัดก็คือฟังได้สบายๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้มี game mode ที่รองรับมาด้วยนะครับ Game mode ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น iPhone นะครับผมลองแล้ว iPhone เนี่ยจะรองรับระบบ เอ เอ ซี เนาะทำไมสำเนียงอีสานจังเลยนะ เอ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อย ต้นๆนะครับสำหรับ iPhone เวลาเล่น พับ จี ยิงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นหูฟังฟังเพลงที่เล่นเกมได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าดีกว่านี้ก็จะเป็น SoundPEATS ที่ Cyber Gear อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คือจริงๆแล้วมันแยกไม่ออกหรอกแบบ สามสิบ millisecond นี่คือแบบแค่ไมโครโฟนที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่รู้สึก delay เนาะมันแยกยากนะครับนอกจากจะสามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะรู้สึก delay แต่ตัวนี้ครับอยู่ในระดับ สองร้อย ต้นๆ ไม่ delay นะครับสำหรับผมนะคนอื่นผมว่าไม่ delay หรอกแค่นี้เองนะฮะและถ้าเกิดว่าไปลองใช้ใน Samsung เนี่ยอ่ะใช้แบบ ซี โฟร์ ห้า กับ เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็จะรองรับแบบ aptX Adaptive นะครับเพราะว่าเขาใช้ชิป Snapdragon นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแปลงเป็น aptX คือจริงๆแล้ว default มันจะเป็น aptX ให้เลยนะถ้าเกิดว่าเราต่อกับ Samsung เนี่ยมันก็จะทำ latency ได้ต่ำเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่เกินนี้ ซึ่งนี่คือข้อดีของการใช้ Qualcomm Snapdragon Sound เนี่ยแหละมันก็ทำได้ดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำไป โดยปกติเนี่ยหูฟังถ้าเป็นหูฟัง in-ear ถ้าเราไปต่อกับ iPhone นะถ้าเป็น เอ เอ ซี เหมือนกันนะครับ Android จะแพ้ iPhone อยู่ สี่สิบห้าสิบ millisecond ยังไงก็ต้องแพ้ เพราะ iPhone จะบีบอัดแล้วก็ทำตัวสัญญาณ delay ได้น้อยกว่า Android วันยังค่ำแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอไปใส่กับ Samsung แล้วรู้สึกเออมันมันไม่ delay นะ และนี่ก็คือสเปคและสิ่งที่ผมไป test มาทั้งหมดผมอยากจะสรุปในหัวข้อเดียวนะครับ จะได้แบบรวดเร็วแล้วก็คุณจะได้ไปซื้อได้ง่ายๆนะฮะโอเคมาดู เสียงกัน เสียงตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับแบบกลางๆ มันไม่ได้แบบโดดเด่นมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับ SoundPEATS ด้วยกัน แต่ว่าเสียงมันก็ดีมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านคอมเมนต์ใน Shopee เนี่ยเขาจะชมกันมากเลยว่าเฮ้ยเสียงมันดีนะเบสมันนู่นมันนี่ แต่สำหรับผมนะครับสำหรับผมคนเดียว ผมรู้สึกว่าเบสเนี่ยอยากให้มันชัดกว่านี้นะครับ เบสให้มาเป็นลูกแล้วเก็บกระชับกว่านี้แล้วหนึบกว่านี้ แต่อันนี้มันถามว่ามันฟังได้ไหมมันก็อยู่ในระดับเกณฑ์พอใช้ระดับกลางๆสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะดีก็ได้นะครับ ก็โอเค ลงได้ลึกนุ่มดีนะครับ แต่มันจะมีแบบละลายหายหายไปบ้างมันจะไปปนกลางๆบ้างนิดนึงนะครับ Impact ก็โอเค แล้วก็รายละเอียดย่านเสียงต่ำเนี่ยเบสจะกระชับ แล้วก็จะมีเบสเลยนะครับ เก็บตัวได้ปานกลางไม่ได้ดีมากแบบไม่ได้แบบปุ๊บปุ๊บตุ๊บเข้า ก็คือเบสอะผมว่าไม่ได้แบบโดดเด่นมาก แต่ก็ฟังได้นะ ย่านเสียงกลางเนี่ยก็เสียงที่อบอุ่นนะครับ หวานแล้วก็รายละเอียดดนตรีเสียงเนี่ยแยกพอใช้ได้เลย เสียงร้องย่านกลางเนี่ยแหลมพุ่งชัดเจน เสียงแหลมเนี่ยผมชอบเลย มันเป็นเสียงแหลมสะอาด แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะฟังยังไง แต่สำหรับผมผมว่ามันสะอาดมาก แล้วก็ผมไปดูคนรีวิวหูฟังจากต่างประเทศหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ผมฟังแล้วเออเสียงแหลมมันสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ใสปานกลางไม่ได้มากมาย ใสปานกลางไม่บาดหูกังวานเล็กน้อย แล้วก็ตำแหน่งเสียงร้องเนี่ยก็ฟังสนุกนะครับ มันจะอยู่ประมาณด้านหน้าตรงเนี้ยคือเวลาเราฟังเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เข้ามานะครับ เวทีเสียงปานกลางเลย แต่ว่าผมชอบเพราะว่าตัวนี้มันใส่แล้วมันไม่อุดอู้ในรูหูมากเท่าที่ควรนะครับ แล้วมันก็ไม่รู้สึกอึดอัด คือมันจะประมาณ SoundPEATS Clear แต่มันดีกว่า SoundPEATS Clear Clear เนี่ยมันจะเหมือนการใส่ earbud กับ in-ear อย่างละ ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนใส่ in-ear เจ็ดสิบ earbud สามสิบ คือมันจะใส่สบาย มันจะไม่หมวนไม่หมวน ไม่เหมือนพวกโอเปร่าเนี่ยโอเปร่าเนี่ยด้วยจุกมันด้วยนะครับ มันใส่ปุ๊บมันยัดเข้าปุ๊บเงียบกริบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Air โฟร์ Pro เนี่ยมันจะใส่ปุ๊บมันใส่ง่ายมันสบาย นี่คือ ergonomic ของมัน และมันก็ไม่หนัก อันนี้ถือว่าโอเค เรื่องของเสียงเนี่ยผมก็ได้ไป setting ไปปรับในแอปพลิเคชัน เดี๋ยวผมจะให้ดู Equalizer นะครับ Equalizer เนี่ยผมอยากให้เบสมันนั่นนี่กว่านี้ก็คือแต่ปรับได้แค่นี้แหละครับ มันปรับขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเทียบกับหูฟังตัวอื่น ถ้าคุณจะ custom Equalizer เองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าตัวอื่นนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ preset แบบคลาสสิกแล้วก็ปรับจากคลาสสิกนะครับเป็น bass boost แทน มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ อันนี้อยู่ที่ความถี่ของหูผมนะครับ ผมใช้แบบนี้ แล้วก็ในแอปเนี่ยก็จะมี noise reduction ก็จะมี เอ เอ็น ซี mode normal mode แล้วก็ transparent นะครับ ปรับในนี้ก็ได้ หรือว่าใช้โหมดก็ได้นะครับ กดค้างเอาไว้ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ Game mode เปิดในนี้ได้ครับ disable all function touch key ก็คือไม่ให้มันลั่น เวลาเรานอนเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันไปโดนหมอนโดนอะไรแล้วมันลั่นเปลี่ยนเพลงลั่นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ in ear detection ตัวนี้เนี่ยผมปิดไว้จริง ๆ แล้วมันเปิดนะครับ ถ้ามันเปิดเนี่ย เวลาเราฟังเพลงหรือดูหนังเราถอดหูฟังออกปุ๊บมันก็จะหยุดเพลง ใส่คืนมันก็จะเล่นตามเดิมนะครับ ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยครบครันมาก ๆ ในราคาเท่านี้ละสำหรับ Air โฟร์ Pro ฟังก์ชันในการใช้งานก็ตามเดิมนะครับ ก็คือเล่นเพลงหยุดเพลงก็แตะแผงฟังก์ชัน สอง ครั้งที่หูฟังด้านซ้ายหรือด้านขวา เล่นเพลงตัดไป แตะแผงหูฟัง หนึ่งจุดห้า วิที่ด้านขวานะครับ เล่นเพลงก่อนหน้าไม่มี เพราะว่าตัวนี้มี เอ เอ็น ซี นะครับ ก็ตัดไป จริงๆแล้วในแอปเนี่ยผมอยากให้ SoundPEATS เซตได้ว่าจะให้ทำ เอ เอ็น ซี หรือว่าจะให้ถอยหน้าหรือเดินหลังอะไรเงี้ยอยากให้มันเซตได้นะครับ เพิ่มเสียงก็แตะหูฟังด้านขวาหนึ่งที ลดเสียงหูฟังด้านซ้ายหนึ่งทีนะรับสายวางสายก็แตะฟังก์ชันสองครั้งที่หูฟังซ้ายหรือขวาก็ได้ ปฏิเสธโทรศัพท์ก็ หนึ่งจุดห้า วิที่หูฟังด้านขวาหรือซ้าย สลับการสนทนาก็แตะหูฟังค้างไว้สองวินาทีที่หูฟังด้านซ้ายหรือขวานะครับขนาดคุยสายอยู่ สลับโหมดการใช้งานที่เป็น เอ เอ็น ซี Transparent หรือ Normal Mode ก็แตะหูฟังด้านซ้าย หนึ่งจุดห้า วิ อันนี้คือดีนะ ผมแตะปุ๊บก็คือใช้ง่ายเลย ไม่ลั่นไม่อะไรนะครับ การเรียกใช้งาน Voice Assistant นะครับ ก็แตะฟังก์ชัน สาม ครั้งที่ด้านขวา Game Mode ก็แตะฟังก์ชัน สาม ครั้งที่ด้านซ้ายก็คือแตะตึ๊ดๆๆไปเลยนะครับ และสุดท้ายครับ เรามาดูรูปทรง Material ของมันเลยนะครับ งานประกอบเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับโอเปร่านะครับ คืองานประกอบรุ่นนี้เนี่ยผมติอย่างหนึ่งคือมัน เนี่ยมันใส่เคสแล้วมันก็แก๊กก็แก๊กอะผมอยากให้มันแน่นเหมือน SoundPEATS Clear คือแต่เข้าใจว่ามันต้องออกแบบมันเป็นรูปทรงลักษณะนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้มันแบบ มันมันก็แก๊กที่ฝาที่เคสอะแต่ว่างานประกอบตัวหูฟังอะมันดีนะ แต่มันก็แก๊กที่เคสนะครับ ตัวของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบออกด้านๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวโอเปร่าเนี่ยมันจะด้านไปเลยนะครับ ด้านแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านแบบออกเงาๆนิดนึงเหมือนตัวพวก Mini Pro เอช เอส อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มี SoundPEATS ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จอยู่ด้านล่างปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย Hear Your Imagination นะครับ ตัวนี้ก็หยิบไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะติดฝาบ้างเนาะ การสวมใส่สบายที่บอกผมใส่ออกกำลังกายมาในหลาย ๆ วันนะครับ วิ่งวันละสี่รอบประมาณ สาม กิโลเมตร ใส่ทุกวันไม่หลุดเลย แล้วก็ไม่ได้ไปแตะแบบเหงื่อออกแล้วไปแตะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ คือทำมาค่อนข้างดี คือมันมันไม่หลุดไม่รู้เป็นไงงงเหมือนกัน แต่ว่าตัวหูเนี่ยผมว่ามันเล็กไปนิดนึงจากการใส่มาหลายวันแต่ไม่หลุดนะงงมากเลย ไมค์ก็มีข้างละ สาม ตัว ต่อไปไปฟังเรื่องไมโครโฟนครับ
นี่คือการทดสอบเสียงไมค์ของ SoundPEATS Air สี่ Pro นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงใช้ได้ดีเลยนะครับสำหรับการคุยแบบปกตินะครับ
และนี่คือเสียงฝนตกหนักๆเลยนะครับแบบดังๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาไมค์เข้ากล้องก่อน
แล้วก็มาฟังไมค์ของ SoundPEATS ครับว่าเป็นยังไง นี่คือการพูดไปด้วยระหว่างเสียงฝนตกดังๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเงียบนะครับ ดูว่า เอ ไอ มันจะทำงานยังไงนะครับ เงียบ
สลับ เป็นยังไง
ประมาณนี้ครับผม นี่คือการ test การคุยแบบมีลมพัดใส่หน้านะครับ การนั่งมอไซค์หรือไปทะเลนะครับ อ่ะ เสียงโดยประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราใส่เนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงลมกระแทกเข้าหูเท่าไหร่ อ่า ถ้าเปลี่ยนจุกอาจจะดีขึ้นกว่านี้เยอะด้วยนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยแค่แบบ ไปแค่เนี้ย ก็คือมันจะรับเสียงลมเข้าแล้ว แต่นี้มันเหมือนจะตัดตัดออกอะ แล้วก็ฟังเสียงดูว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย อืม นี่ลมแรงๆเลยนะ อ่ะโดยประมาณนะครับสำหรับหูฟัง SoundPEATS Air สี่ Pro
ไมโครโฟนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ในระดับกลางๆ แต่ถ้าเป็นพวกแคปซูลพวกตัวอื่นเนี่ยก็จะระดับ สี่ ดาว ตัวนี้ก็แค่ สาม ดาวนะครับ ก็คือใช้ได้ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยไม่ต้องกลัวละ SoundPEATS ก็ทำระบบ อี เอ็น ซี ของเขาหรือว่าไมค์ของเขาเนี่ยตัดเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงลม เสียงฝนตกหนักๆเนี่ยเขาตัดได้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ เอ เอ็น ซี ก็ตัดเสียงแบบบล็อกเสียงความถี่ต่ำได้ดีนั่นเองนะครับ เอ เอ็น ซี ก็ดี ติดอยู่อย่างเดียว feeling วัสดุเนี่ย แค่นั้นเอง โอเคมาสรุปครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงนะ แต่ว่าตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่อยากเห็นราคามันนะครับ ผมก็จะเทียบกับตัวที่ผมใช้ก็คือ Huawei FreeBuds ตัวนั้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นคุณภาพเสียงได้ประมาณสัก แปด เต็ม สิบ ของตัวนั้นเลยนะ แพ้แค่เบสนิดหน่อยนะครับ ก็พูดถึงว่าถ้าเป็น Sound Quality เนี่ยหรือว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะออกแนวแบบ color นิดๆ มันจะไม่ได้แบบนุ่มนวลมีแบบโทนอุ่นๆ อะไรพวกนี้ก็จะฟังแบบสนุกสนานนะโดยประมาณ แต่ผมก็อยากให้เบสมันกระชับเก็บเร็วแล้วก็หนึบแน่นกว่านี้นิดหนึ่ง ถ้าพูดถึงใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นอันดับต้นๆแหละในคุณภาพเสียงนะครับ ก็ถ้าจะเทียบกับ Edifier Earfun Soundcore อะไรพวกนี้ก็อยู่ที่รสนิยมของคุณ แต่ผมว่ามันก็เสียงดีมากแล้วไปอ่านในรีวิวใน Shopee ก็ได้ ก็จะชมรุ่นนี้เรื่องเสียงเหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ไปทางไหนทางหนึ่งอ่ะมันก็เสียงดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมี character ที่ชัดเจนมากๆ ฟังได้หลายแนวฟังไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย Noise Cancellation ใน rate ราคาเท่านี้ก็จะมีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นอยู่ใน ห้า อันดับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณอันดับที่ สอง ที่ สาม โดยประมาณ ถ้า transparent ใน rate ราคานี้นะครับ ตั้งแต่ผมลองมานะ ผมให้ดีสุด สองพันหกร้อย เป็นธรรมชาติไม่อุดอั้นในหู ไม่รู้สึกว่าสังเคราะห์มาเป็นปลอมๆอ่ะ เอ เอ็น ซี ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ เอ เอ็น ซี ผมไม่ได้ลองหลายตัว ถ้าให้เทียบความคุ้มค่านะ ผมว่าถ้าเกิดเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ได้มาขนาดนี้มี game mode มี Qualcomm Sound เป็นชิปตัวใหม่ด้วยบลูทูธใหม่ล่าสุด ชิปเซตอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลย แต่ว่ามันชาร์จ wireless ไม่ได้เนาะแต่ว่าสเปคนอกนั้นเขาอัดมาให้เต็มเปี่ยมเต็มมากๆนะครับ ติดอยู่อย่างเดียว feeling case เนี่ยมันไม่ได้จริงๆ ฝาก SoundPEATS นะไปแก้ไข แต่ว่าราคานี้ครับ คุ้มมาก ๆ ทั้ง Quality เอ เอ็น ซี การเล่นแบบบีบอัดน้อย AptX Lossless มีมาให้ครบทุกอย่างในราคาเท่านี้ ถ้าเกิดคุณจะไปสูงกว่านี้อย่าง Opera เนี่ยก็จะไม่มีโหมดเกมละ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะ แต่อันนี้คือมันครบทุกฟังก์ชันที่มีให้มาเลยนะครับ ใส่ออกกำลังกายได้เป็น in-ear ทุกอย่างราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ คุ้มจริง ๆ ครับสำหรับ SoundPEATS Air สี่ Pro สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เอาบอสื่อบอ สื่อไหม เอาเปล่า